สวัสดีครับ ผมนายเงาแดงลุงซอครับ
ครับ ผมจิรพัฒน์คำหงครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐการวิชยะนาถวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมนายธนดลบุญจาครับ
สวัสดีครับผมนายธนบดีครับผม
ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ้านร้อยอันพันอย่างนะครับ โอเคครับผม ครับบ้านร้อยอันพันอย่างนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอหางดงนะครับ และ สถานที่แห่งนี้มีอายุยาวนานมากว่า 20 ปีนะครับผมสร้างโดย นักปราชญ์คนหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกมองว่าเป็นคนบ้านะครับ และมีประวัติอันโชกโชน และอันนี้และโซนนี้นะครับ เป็นโซนพิฆเนศนะครับ ซึ่งเป็นศาสนาของ พราหมณ์นะครับ ต่อไปเลยครับ
อันนี้นะครับเป็นเขี้ยวหมูป่า เป็นเขี้ยวหมูตัน อายุเกือบ100 กว่าปีนะครับ ตามความเชื่อนะครับ เขี้ยวหมูตันเป็นเครื่องรางของขลัง อยู่โยงคงกระพันเมื่อนำมาคล้องคอแล้วจะล้างอาถรรพ์พลังเขี้ยวหมูจะขับสิ่งชั่วร้ายในตัวเรา ออกทั้งหมดจะประสบความสุขและความสำเร็จครับผมอันนี้คือเขี้ยวหมูตันนะฮะ
อันนี้นะครับคือครุฑอำนาจพญาครุฑ เป็นสิทธิอำนาจพญาครุฑกายสิทธิ์ครับที่ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุ ยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนั้น นับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้าและเสาะหาแหล่งที่มานะครับ จนทำให้เกิดเรื่องเครื่องรางหลาย ๆ อย่างที่ เกิดจากครุฑครับ
นี่นะครับผมสถานที่นี้นะครับผม กรุณาอย่าจับต้องสิ่งของที่จัดแสดงนะครับผม เพราะว่าสิ่งของที่อยู่ที่นี่นะครับผม เป็นสิ่งของที่ใช้สำหรับการศึกษาเท่านั้นครับขอบคุณ
ครับผมเราจะสามารถถ่ายรูปได้ตั้งแต่บริเวณนอกนั้น ไม่เกินเส้นแดงนะครับ เพราะว่าจะ ไปรบกวนเขานะครับนะครับ